ส่วนที่บ้านนาขามหมู่หกตำบลพังทุยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะกำลังพลในสังกัดกองพันทหารช่างที่สองร้อยสองกรมทหารช่างที่สองกองพลพัฒนาที่สองกองทัพภาคที่สองได้ทำการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลบ่อที่เจ็ดให้กับชาวบ้านบ้านนาขามหมู่ที่หกค่ะซึ่งบ่อตรงนี้เป็นบ่อสุดท้ายตามแผนที่กองพันทหารช่างที่สองร้อยสองได้รับมอบหมายภารกิจในการหาแหล่งน้ำใหม่แก้ไขปัญหาภัยแล้งให้กับพี่น้องประชาชน เขตตำบลหนองกุงจำนวนหนึ่งบ่อและในเขตตำบลพังทุยอำเภอน้ำพองอีกหกบ่อนะคะและสำหรับบ่อบาดาลบ่อที่เจ็ดนี้เจ้าหน้าที่ทหารก็ทำการขุดเจาะบ่อบาดาลในชั้นความลึกประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เมตรก็ถึงตาน้ำค่ะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ก็จะนำท่อ พี วี ซี หย่อนลงไปในชั้นใต้ดินป้องกันการพังของชั้นดินและก็เตรียมที่จะติดตั้งถังน้ำสูงและระบบโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะมอบให้กับพี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหาภัยแล้งตามนโยบายของกองทัพบกค่ะ